สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่16ข้อ6ถึงข้อที่11นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าพระพรของผู้ที่ลี้ภัยในพระเจ้าในข้อที่1ถึงข้อที่5เราได้พูดในเมื่อวานว่าเป็นลักษณะของผู้ที่ลี้ภัยในพระเจ้าก็คือคนที่ขอเมตตาจากพระเจ้าคุณค่าของเขาอยู่กับพระองค์เขาจะให้เกียรติคนที่รักพระเจ้าแล้วเขาจะเลือกติดตามพระองค์เมื่อถึงพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่า เขาจะได้รับพรจากพระองค์มากมายทีเดียวครับซึ่งเราจะอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เจ้าโปรดให้ข้าหลายเข้าใจพรที่จะมาถึงของคนที่ติดตามพระองค์เจ้าอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าเขตแดนของข้าพระองค์เป็นที่ร่มรื่นข้าพเจ้ามีมรดกที่ดีข้าพเจ้าถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ผู้ประทานคำปรึกษาแก่ข้าพเจ้า ตอนกลางคืนจิตใจของข้าพเจ้าเตือนสอนข้าพเจ้าข้าพเจ้าตั้งพระยาเวห์ไว้ตรงหน้าเสมอเพราะพระองค์ประทับที่ขวามือข้าพเจ้าจึงไม่หวั่นไหว เพราะฉะนั้นใจของข้าพเจ้าจึงยินดีและจิตวิญญาณข้าพระองค์ก็เปรมปรีร่างกายของข้าพเจ้าก็อาศัยอยู่อย่างปลอดภัย เพราะพระองค์ไม่ได้ทรงมอบข้าพระองค์ไว้กับแดนคนตายหรือให้ผู้จงรักภักดีของพระองค์ต้องเห็นหลุมมรณะนั้น พระองค์ทรงสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ต่อพระพักตร์ของพระองค์มีความยินดีเปี่ยมล้นในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้พูดถึงพระพรของคนที่ลี้ภัยในพระเจ้า5ประการด้วยกันครับอันที่1ก็คือเขารับมรดกจากพระองค์พระคัมภีร์ได้พูดถึงเขตแดนของข้าพเจ้าเป็นที่ร่มรื่นมีมรดกที่ดี ในสมัยพันธสัญญาเดิมเขาเชื่อว่าพระเจ้าได้เตรียมมรดกสำหรับพวกเขาได้เข้ามาในแผ่นดินคานาอันสำหรับเราทั้งหลายมากกว่านั้นครับพระองค์เตรียมมรดกให้กับเราในฟ้าสวรรค์ เราจะได้รับมรดกในฟ้าสวรรค์จนเปาโลได้ขอบอกว่าให้ตาใจของเราสว่างขึ้นให้รู้ว่าเรามีมรดกมากมายเพียงไรในพระองค์นะครับกลับไปอ่านเอเฟซัสบทที่1ข้อ17 18นะครับเพราะนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญมากคริสเตียนต้องรู้ว่าเรารับมรดกจากพระองค์อันที่2เขาจะรับคำปรึกษาจากพระองค์ครับพระองค์พระคัมภีร์ในตอนนี้บอกว่าข้าพเจ้าถวายสาธุการแด่พระเจ้าผู้ประทานคำปรึกษาแก่ข้าพเจ้าพระองค์จะให้คำปรึกษาเขาเสมอเวลาเราวุ่นวายใจเรื่องแรกที่เราควรจะทำคืออะไรครับหาพระเจ้า ไม่ใช่โทรหาคนนั้นคนนี้คนนู้นก่อนเมื่อที่เราวุ่นวายใจบอกพระเจ้าก่อนครับเพราะพระองค์เป็นที่ปรึกษาของเราพระคัมภีร์บันทึกบอกว่าในกลางคืน ตอนนั้นหมายถึงเวลาที่เงียบสงบ พระองค์ต้องการจะสอนคนของพระองค์ผ่านมโนธรรมครับให้เขารู้ว่าพระองค์เป็นที่ปรึกษาของเขา เราเองฟังเสียงของพระเจ้าและพระองค์พร้อมที่จะสอนกับเราโดยเฉพาะยิ่งเวลาที่เราเองนั้นอยู่เงียบสงบกับพระเจ้า วันนี้ตอนที่เงียบสงบเราทำอะไรครับบางคนคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นวางแผนชั่วต่างๆนะครับขอให้เราเองนั้นปรึกษาพระองค์ นะครับอันที่3ครับก็คือไม่หวั่นไหวพระพรประการที่3อยู่ในข้อที่8บอกว่าข้าพเจ้าตั้งพระยาเวห์ไว้ตรงหน้าเสมอพระองค์ประทับที่ขวามือของข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่หวั่นไหว นะมันเป็นภาพที่ทำให้เราเห็นนะฮะมนุษย์เนี่ยนะครับพยายามจะ ปั้นรูปปั้นขึ้นมาแต่ว่ารูปปั้นเหล่านั้นไม่คงทนแต่คนที่ให้พระเจ้า ดูแลเขาให้พระองค์ปั้นเขาเขาจะไม่หวั่นไหว เป็นภาพที่ตรงกันข้ามกัน คนที่ปั้นรูปเคารพเขาเองก็จะหวั่นไหวแต่คนที่ให้พระเจ้าปั้นจะไม่หวั่นไหวนะครับต่อไปอันที่4ก็คือชื่นชมยินดีพระคัมภีร์บอกว่าใจข้าพเจ้ายินดีและจิตวิญญาณพระเจ้าก็เปรมปรีคนที่ลี้ภัยในพระเจ้าเขาจะมีสันติสุขในพระเจ้าเขาก็จะเชื่อว่าร่างกายของเขานั้นรับการปกป้องจากพระเจ้าจิตวิญญาณของเขานั้นก็จะรับการดูแลจากพระเจ้าชีวิตของเขานั้นเป็นของพระเจ้านะครับในหลายครั้งที่เรากังวลกระวายนั่นเพราะอะไรครับเพราะเราไม่ได้ลี้ภัยในพระเจ้าพอเราลี้ภัยในพระเจ้าเราจะไม่กังวลกระวายนะครับแต่หลายครั้งบางคนก็พึ่งพระเจ้าแต่เต็มไปด้วยความกังวลกระวาย เปโตรกับเปาโลได้ยกพระคัมภีร์ตอนนี้ขึ้นมาได้พูดถึงร่างกายของพระเจ้าอาศัยอย่างปลอดภัยพูดถึงพระกายของพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในอุโมงค์ฝังศพซึ่งเราอาจจะไม่มีเวลาพูดเรื่องนั้นนะครับสุดท้ายก็คือทรงสำแดงวิถีแห่งความชอบธรรมพระองค์ได้กล่าวในข้อ11บอกว่าพระองค์จะสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ต่อพระพักตร์พระองค์มีความปิติยินดีล้นในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินเป็นนิจพระเจ้าไม่ใช่ให้ความยินดีกับเราด้วยความยินดี ที่มันเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บเข้ามาในใจของเราแต่มันมีหลักการของพระเจ้าก็คือความยินดีนั้นต้องมาจากการกระทำตามพระทัยของพระเจ้าและเมื่อเราทำตามพระทัยของพระเจ้าความยินดีนั้นจะเกิดขึ้นกับเราขอดุลใจเราทั้งหลายวันนี้นะครับพระพรของคนลี้ให้ในพระเจ้า1ครับเขาจะรับมรดกจากพระองค์2เขาจะรับคำปรึกษาจากพระองค์3เขาจะไม่หวั่นไหว4เขาจะมีความยินดีประการสุดท้ายพระองค์จะทรงสำแดงวิถีแห่งความชอบธรรมกับเขาอธิษฐานด้วยกันครับขอบคุณพระเจ้าพระพรสำหรับคนที่ลี้ภัยในพระเจ้ามีมากมายจริงๆโปรดให้ข้าพหลายได้มั่นใจในมรดกที่พระองค์เตรียมไว้มั่นใจในคำปรึกษาที่พระองค์ได้ทรงประทานให้ ไม่หวั่นไหวเมื่อเจอวิกฤตการณ์ยินดีอยู่เสมอ และทำตามที่พระองค์ทรงสั่งสอนเพื่อข้าพหลายจะไม่ได้พลาดจากพระพรที่พระองค์เตรียมไว้ข้าแต่พระเจ้าข้าพหลายมีความเชื่อมั่นคงว่าผู้ที่ลี้ภัยในพระองค์จะรับพรมากมายโปรดอย่าให้ข้าพหลายลืมสิ่งเหล่านี้ในนามพระเยซูเจ้าอาเมนเจ้าพรครับ